ได้แต่คอยกดไลค์
เราจะเริ่มปรบมือตอนที่ดนตรีมาพี่
ฉันคือความเหงา
วันนี้ก็บรรยากาศอบอุ่นมากนะครับ ได้มาเจอกับทีมงานมาบันทึกเสียงเพลงจดหมายจากความเหงานะครับ
กิ่งมาเข้าห้องอัดนะคะสำหรับอัดเพลงที่จะใช้ประกอบในสารคดีสงครามเกาหลีนะคะ
What is your name?
What is your name?
วันนี้เป็นวันถ่าย MV เพลงแรกของฟี่นะคะซิงเกิลแรก What is your name?
ตอนที่ได้รับโจทย์จากพี่ตีนะครับว่าต้องทำวงเต้นเนี่ยเราก็ยังไม่นึกออกว่าเป็นวงแบบไหนเพราะว่าพอคิดว่าวงที่เป็นนักดนตรีหรือ perform เนี่ยเขาก็คือจะมี perform ที่เป็นเฉพาะของเขาเราก็เลยไม่เข้าใจว่าจะต้องแบบมีเต้นยังไง
มาตั้งแต่6โมงเช้าครับถ่ายประมาณ8โมงกว่าครับไม่ได้นอนเลยครับ
เต้นแบบนี้นะคะ มีแค่วันนี้วันเดียวนะคะ ที่นี่ที่เดียวนะคะวันอื่นมันคงไม่ทำแล้วค่ะมันคงไม่ทำแล้วค่ะ
GMM Music
GMM Music
GMM Music
เคยแต่แต่งเพลงนั่งอยู่ที่โต๊ะทำงาน เวลาเราเห็นศิลปินเหนื่อยมาสายหรือว่าดูเหมือนแบบไม่พร้อมทำงานเนี่ยบางทีเราก็เคยดุ เคยว่าเคยเตือน
GMM Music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 
เราจะมาคุยเรื่องของการ exercise กันแบบ ละเอียดแล้วจะได้รู้ว่าเราฝึกไปแล้วเล่นไปแล้วเนี่ยเราเอาไปใช้ทำอะไร นะ
การออกกำลังกายของมือกลองนะครับ ก็ควรจะนะครับวิดพื้นแล้วก็วิ่งซะส่วนใหญ่ ควรจะทำเป็นประจำอย่างน้อยก็อาทิตย์ละ2 ครั้ง
ผมใช้ 10 ครับ ส่วนถ้าเป็นอะคูสติกกีตาร์นี่ ตอนนี้ตัวนี้ที่มาด้วยมันเป็น 12 คือ 12 นี่คือสาย 1 นะครับ แล้วก็แล้วแต่ชุดเขาครับ ซึ่งตอนนี้แข็งมากจริง ๆ จะใช้แค่ 11 แต่ว่า ถ้าเปลี่ยนสายก็ต้องไปตั้งอะไรใหม่หมดเลย ก็เลยเกอเอาไว้ก่อน แต่ก็ดีก็ข้อดีมันคือทำให้นิ้วเราแบบมันมีพลังด้วย
GMM Music.
GMM Music.
นะคะเกิดมาเราก็รู้สึกว่าเราหลงใหลแล้วก็รักเสียงเพลง
GMM Music. GMM Music.
หวังว่าที่นี่จะช่วยสานความฝันให้ผมขอบคุณครับ
Get into the black hole. Fly into the black hole. Get into the black hole. Fly into the black hole.